แม่ แม่ อ๋อวัดสองเนี่ยเดี๋ยวซอให้ดูอุ้ยโบระวังเชชิม นี่ อีกนี่กินแล้วเห็นไหมคะ นี่อ่ะกินแล้ว คือไข่ออกมาแล้วก็กินไข่ตัวเองอะค่ะเราต้องรีบมาเก็บ นี่ไง3 ฟองมาเอาเร็วมาเอาเร็ว มือไม่ว่างโอปะนี่ ต้องรีบมาเก็บเร็วๆเนาะ เดี๋ยวกินหมดเดี๋ยวเราไม่ได้กินไข่ โอ้กูกูกู แม่อุ้ยโยโบโยกิโยกิโยกิ นี่ไงคะนี่ไงคะเนี่ยกินอีกแล้วค่ะ โมโกโซ เราก็เลยไม่ได้กินเลยนะคะ ต้องรีบมาเก็บเร็วๆอบโซโย ชาวพาไปดูแม่นี่ค่ะ ไม่มานะคะ นี่ค่ะเอ้ย เนี่ยค่ะกินอีกแล้ว อ้าว กินอีกแล้วทำไมกินไข่ตัวเองล่ะ นี่뭔지 없어.
없어? 나와, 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 이거.
응? 나와요? มาทั้งหมดได้มาทั้งหมด9ฟองค่ะ ค่ะก็ ภารกิจวันนี้นะคะเป็นภารกิจช่วยชีวิตแมวนะคะ เขากินเป็นปลากระป๋องอะค่ะเป็นปลาทูน่าเป็นอะไรสักอย่างนึงแม่แกะแล้วเอากระป๋องของมันมาวางไว้ตรงที่ทิ้งขยะนะคะแมวก็เข้ามากินเอาหัวมุดเข้าไปกินแล้วคราวนี้เอาหัวออกมาไม่ได้นะคะเดี๋ยวรอพ่อมาช่วยแกะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เนี่ย คือไม่รู้ว่ากินตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ แต่คือเดินมาเอาขยะมาทิ้งก็เห็นอยู่สภาพเนี้ยค่ะไม่รู้ว่าติดอยู่แบบนี้นานนานนานตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วนะคะ แล้วเขาก็ไม่ขยับตัวนะคะเขาไม่กล้าขยับแล้วเขาหัวออกมาไม่ได้เพราะว่า ในตรงไอ้กระป๋องเนี่ยค่ะเห็นไหมคะกระป๋องทูน่าเนี่ย แกะแล้ว เราเคยเห็นใช่ไหมคะเหมือนกระป๋องปลากระป๋องอะค่ะแกะแล้วพอแกะออกมาแล้วคือฝามันไม่ได้หลุดออกไปอะค่ะฝามันยังมีอยู่ข้างในอะค่ะก็คือถ้าดึงออกมาต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันมีฝาติดอยู่ข้างในด้วยเดี๋ยวเขาจะเกี่ยวหน้าเขาออกมาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้รออยู่นะคะรอพ่อมาพ่อกำลังใส่ถุงมืออยู่เนี่ยพ่อจะ มาช่วยแล้วก็หาอะไรมาตัดออกนะคะ นี่เป็นที่ทิ้งขยะนะ ที่เผาขยะค่ะเป็นที่เผาขยะที่ร้านอาหาร นี่ค่ะ ก็จะรกๆหน่อยอุ้ยหนาว ซอหนาวจังเลย โอ้ยกลัวกลัวตายแล้วดูสิ ติดอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยก็ไม่ขยับนะคะ เขาเป็นแมวจรจัดนะ แมวจรจัดไม่มีบ้านนะคะ มากินขยะกินนู่นกินนี่กินอาหารหากินไปเรื่อยค่ะ แล้วเขาเห็นคนเขาก็หนีนะคะ เนี่ยค่ะ
여기
เอ้ย
괜찮아.
เอาอยู่ <laughs> แคนชนะโย <laughs> ปิดซะดีเชียวเดี๋ยวแป๊บนึงเราขอย้ายที่นะ โอ้ยหัวติดอยู่ข้างใน
다 빼 져. 빠져? 아니 안에 아빠 뚜 껑이 저거 있어가지고
เฮ้ยกลัว เฮ้ย เรากลัวต้องระวัง
안 빠지지?
อุ้ยดูดูดู โอ้ยอ่ะได้แล้วได้แล้ว นี่ไงนี่ไงเออวัดโซวัดโซ
빠졌어.
ว้าไปแล้ว <laughs> หนูเตรียมอุปกรณ์มาอย่างนี้นะคะ ทั้งถุงมือทั้งเสื้อทั้งกรรไกร <laughs> แต่แค่ดึงออกแค่นั้นเองก็ได้แล้ว
아, 이게 뚜 껑이 없었 구나. 그러 니까 빠 지지.
<laughs> มันไม่มีฝา ตอนแรกเข้าใจผิดกันนะคะ ว่ามันมีฝาอยู่ตรงนี้ฝาที่เปิด ออกไม่สนิทนะคะ <laughs> นึกว่าติดฝาของมันอยู่ ไม่ได้ติดนะ นี่นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็ ซอก็นึกว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่โตมากเลยจะต้องตัดอะไรเนี้ย นึกว่าเขาจะเจ็บคอนะคะ แต่ไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็ไม่ดึงหัวออกนะน้องแมว ก็อยู่อย่างนั้นนะที่จริงเอาออกง่ายมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ